ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ล้างหินปูนอุดตัน ป้องกันหัวใจวายแบบใช้ยา0 เม็ดสุดยอดเมนูสุดฮิตบ้านเราที่ไม่มีไขมัน แต่ว่ากินไปแล้วไขมันสูงข้าวเหนียวข้าวหลาม เวลาคุณกินเข้าไปเนี่ยแล้วคุณไม่ burn มันหมดคุณไม่วิ่งพวกนี้เปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับแล้วเป็นตัวไขมันที่เลวมากๆไตรกลีเซอไรด์ยิ่งสูงสัมพันธ์กับโรคหัวใจวายฉับพลันและเสียชีวิตฉับพลันนะดังนั้นที่คุณต้องลดข้าวหลามเป็นไปได้ผมแนะนำว่าให้กินแต่ถั่วถั่วดำเนี่ยมีประโยชน์ถั่วเปลือกอ่อนมีประโยชน์ใครไตรกลีเซอไรด์สูงลดยังไงคุณไปลดแป้งครับลดหัวใจวายลดสมองตีบลดสิ่งเหล่านี้ตอนนี้เลยโกโก้ถ้ามีน้ำตาลไม่ดีครับแต่ถ้ากิน cacao แท้เนี่ยดีครับกับ MCT ผงอันนี้ดีครับแต่ถ้าโกโก้แล้วมีนมมีน้ำตาลไขมันก็พุ่งครับไม่แนะนำนะฮะดังนั้นที่คุณต้องลดข้าวทุกชนิดข้าวแตนข้าวเหนียวข้าวหลามข้าวเจ้าเยอะเกินไปเส้นเหมือนกันขนมจีนราดหน้าผัดซีอิ๊วพวกนี้นะไม่มีไขมันนะครับแต่ว่ากินเข้าไปไขมันสูงคาร์โบไฮเดรตจะถูกเปลี่ยนที่ตับเป็นไตรกลีเซอไรด์แล้วหลอดเลือดจะอักเสบมื้อนึงกินข้าวกันกี่ทัพพีคอมเมนต์ลงมาบอกหน่อยนะครับแทนที่จะกินข้าวเยอะๆเปลี่ยนนะครับเป็นสูตรเหรียญทองเอาแบบง่ายๆเลยก็คือเน้นกับเน้นเห็ดเน้นผักเน้นแกงจืดเน้นแกงส้มเน้นต้มยำน้ำใสหรือถ้าจะกินแป้งจริงๆกินเป็นน้องถั่วอย่างเดียวไม่เอาข้าวถั่วหลากสีถั่วขาวถั่วแดงถั่วดำถั่วลูกไก่ข้าวขี้นัวถั่วและถั่วเน่านะโตะแค่คุณเปลี่ยนแป้งไร้กากใยไร้โปรตีนคือจริงๆข้าวมันก็มีโปรตีนแต่มันมีน้อยมากกากใยก็น้อยเลยทำให้คุณไขมันในเลือดสูงดังนั้นเรื่องถั่วกินแทนข้าวขาวแล้วคุณจะลดไขมันได้ดีใครอยากได้สูตรเพิ่มพิมพ์ว่าถั่ววิธีลดไขมันในเลือดสูงลดท้องผูกลดไขมันพอกตับลดเบาหวานแล้วฟื้นฟูลำไส้เช็ค5อย่างนี้ด่วนครับ 1. น้ำดื่มถึงหรือยังเอาน้ำหนักตัวคุณเนี่ยไปคูณ 42.5 ต่อ1วันนะ 2 ครับเช็คเรื่องไทรอยด์ไทรอยด์ต่ำไทรอยด์ต่ำแฝงคุณก็จะมีอาการท้องผูกได้ 3 เช็คเรื่องอาการวัยทองประจำเดือนคุณหมด12เดือนครบแล้วหรือยังวัยทองก็จะท้องผูกได้ 5 เช็คเรื่องกากใยกากใยจะทำให้อึคุณนิ่มแต่ถ้ากากใยกินเยอะแต่น้ำดื่มน้อยอาจจะท้องผูกดังนั้นผักผลไม้กากใยจะเป็นตัวที่ช่วยดูดแล้วก็ซึมซับไขมันเลวแล้วทำให้อึคุณนิ่มไฟเบอร์กากใยผักผลไม้จะทำให้ลำไส้คุณเนี่ยสมดุลเขาเรียกว่าลดภาวะ dysbiosis คือภาวะลำไส้เสียสมดุลเกิดเชื้อเลวมากกว่าเชื้อดีมาจากอะไรมาจากของทอดทั้งหลายน้ำหวานทั้งหลายอาหารแปรรูปขนมกรุบกรอบเบเกอรี่โดนัทนะอาหารแปรรูปทั้งหลายมันทำให้ลำไส้คุณเชื้อเลวมากเชื้อดีน้อยกากใยน้อยก็ยิ่งท้องผูกก็ยิ่งคอเลสเตอรอลสูงจำไว้เลยกากใยไฟเบอร์ผักผลไม้ถั่วเปลือกอ่อนที่มาจากธรรมชาติจะช่วยทำให้คุณลดไขมันเลวได้ลดไตรกลีเซอไรด์ได้สุดยอดเครื่องดื่มที่ขาดไม่ได้สำหรับวัยทองสำหรับคนที่ท้องผูกคือ cacao แท้ผสมกับ MCT ผงจริงๆผมกิน4ตัวรวมกันก็คือตอนเช้า cacao ผงกาแฟดำที่เป็นดำแท้แล้วมีพรีไบโอติกส์ผสมกับ MCT ที่มีพรีไบโอติกส์มัทฉะ4ตัวนี้ครับดื่มก่อนไป weight ตอนเช้าแล้วผลเลือดคุณจะดีเผาผลาญคุณจะดีสมองคุณจะดีผิวคุณจะดีเพราะทั้งมัทฉะ cacao MCT กาแฟดำ4ตัวนี้เป็นสุดยอดอาหารที่มีสารต้านอักเสบ สารต้านแก่ มีกากใยแล้วทำให้คุณอิ่ม ดังนั้นถ้าใครที่แบบไม่ได้sensitive ต่อกาเฟอีนลองดื่มตามนี้เลย น้ำที่ต้องลดละเลิกถ้าคุณไขมันสูง LDL สูงไตรกลีเซอไรด์สูง น้ำสกัดเย็นหรือน้ำผลไม้แยกกากนั่นคือปัญหา เพราะมันไม่มีกาก มันไม่มีไฟเบอร์ มันไม่มีใยอาหาร เลยทำให้ไขมันคุณสูง น้ำตาลในน้ำผลไม้แยกกาก เวลาคุณแยกกากคุณเอาของดีเขาออกไปครึ่งเลย คุณเหลือแต่วิตามินนิดๆหน่อยๆ กากใยที่ไปบำรุงลำไส้ไปลดไขมันหายหมด แย่ไปกว่านั้น เครื่องดื่ม น้ำอัดลม ชานมไข่มุก น้ำวิตามินหวาน พวกนี้คุณต้องลด พวกนี้ผมจัดเป็นอยู่ในสูตรน้ำสีแดงหมดเลย ก็คือน้ำแปรรูปขั้นสุดกินแล้ว อายุสั้นแก่เร็วตายเร็ว น้ำที่ควรดื่มให้ไขมันลด มัทฉะเป็นสุดยอดเครื่องดื่มชะลอวัยต้านหลายโรค MCT แบบผงที่มีพรีไบโอติกส์กาแฟดำแท้ๆที่มีพรีไบโอติกส์หรือจะไปกินไฟเบอร์ที่เป็นผงชง หรือจะเป็นชาผูเอ๋ออันนี้ก็ลดไขมันเลวดีมากๆเหมือนกัน ชาผูเอ๋อเป็นชาหมักจากจีน ถ้าอยากได้ก็พิมพ์ว่าชาผูเอ๋อไก่ทอดไขมันในเลือดสูงกินได้ไหม ถ้าจะกินใช้น้ำมันอะไรทอดดี ถ้าชั้นไตรกลีเซอไรด์สูงต้องบอกแบบนี้เพื่อนๆครับเรื่องเมนูทอดมันไม่ควรอยู่แล้วนะทั้งแก่ทั้งอักเสบทั้งไขมันสูงทั้งไขมันพอกตับถ้าจะกินจริงๆกินยังไงกินไฟเบอร์นำไปก่อนกินผักผลไม้นำไปก่อนแล้วเลือกน้ำมันทอดนิดนึงขอเป็นน้ำมันที่ดีน้ำมันที่ดีคืออะโวคาโดสกัดเย็นมะกอกสกัดเย็นมะพร้าวสกัดเย็นแต่เอาให้ดีเลยนะของทอดเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนถ้าจะกินกินแค่พออร่อยทุกคนพิมพ์ลงมากินพออร่อยขนมไทยโคตรอร่อยแต่กินแล้วไขมันพอกตับขนมไม่มันแต่กินแล้วไขมันพุ่งมีอะไรบ้างก็คือขนมไทยทุกอย่างที่มันแป้งเยอะแล้วมันหวานนะครับอันนี้ก็ไตรกลีเซอไรด์พุ่งนะฮะบ้าบิ่นก็คือแป้งน้ำตาลบวกเนื้อมะพร้าวเนื้อมะพร้าวดีแต่ว่าถ้าคุณไตรกลีเซอไรด์สูงเป็นไขมันพอกตับไม่ควรกินไอ้ที่แย่ที่สุดเลยคือโรตีแป้งบวกน้ำมันบวกเนยบวกนมข้นหวานบวกน้ำตาลคอเลสเตอรอลสูงปี๊ดไม่มีทางลงแก่เร็วหัวใจวายด้วยดังนั้นลดละเลี่ยงเลิกพอคุณหายป่วยแล้วคุณค่อยกินน้อยๆหรือถ้าไม่กินเลยก็จะดีอาหารเช้ายอดแย่อายุสั้นไขมันพุ่งหัวใจวาย LDL สูงปี๊ดคือแพนเค้กหรือขนมปังเนยซึ่งเวลาคุณดูข้างในมีอะไรอันนี้ผมเลือกซื้อไส้มาด้วยอันนี้คือไส้ชีสกับไส้กรอกแพนเค้กหรือขนมปังชีสไส้กรอกโคตรแย่โคตรอ้วนไขมันพอกตับอร่อยไหมอร่อยถ้าไม่ป่วยกินได้ไหมพอได้แต่ถ้าคุณป่วยหนักลดได้ไหมขอร้องเถอะไม่อยากหน้าเหี่ยวไม่อยากหน้าแก่ไม่อยากตายฉับพลันลดได้ลดไม่ดีผมมีสูตรอาหารเช้าเหรียญทองให้ใครอยากได้พิมพ์ว่าอาหารเช้าเหรียญทองไขมันในเลือดสูง LDL สูงใช้น้ำมันอะไรดีเพื่อนๆใช้น้ำมันอะไรพิมพ์ลงมาบอกผม1อันน้ำมันไม่ควรใช้เลยคือพวกน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองดอกคำฝอยน้ำมันดอกทานตะวันพวกนี้กรดไขมันชนิดโอเมก้า 6 มันสูงมากแล้วมันผ่านกระบวนการที่เพิ่มแรงดันใส่ความร้อนแล้วมันเพิ่มความอักเสบในร่างกายระยะยาวมีงานวิจัยด้วยก็พบว่าคนที่กินไขมันอิ่มตัวจากสัตว์คนที่กินจากน้ำมันพืชผลปรากฏคือกลุ่มคนที่กินไขมันธรรมชาติจากหมูแท้ ตายน้อยกว่ากลุ่มคนที่กินน้ำมันพืช ถึงแม้ว่า LDL อาจจะไม่ได้ต่ำอันนี้คือเขาเก็บข้อมูลในระยะยาว ดังนั้นน้ำมันพืชไม่ควรกินเลยแล้วใช้อะไรดี บอกตรงๆ ไม่ต้องใช้ผัดน้ำใส่น้ำลงไปน้ำสะอาด100ถึง200ซีซีโคตรง่ายคอเลสเตอรอลในเลือดสูง LDL สูง อยากลดกินไขมันอะไร ไขมันอะไรกินแล้วลดไขมันเลวได้ อันดับแรกคือไขมันจากพืช 1. อะโวคาโด 2. มะกอก 3. ถั่ววอลนัทหรือถั่วมัคคาเดเมีย 4. เมล็ดแฟลกซ์สีน้ำตาล 5. Cacao nibs แล้วก็ 6 MCT ที่เป็นสารสกัดเป็นแบบผงที่มีพรีไบโอติก 7 ไข่แดง 8 เนื้อธรรมชาติที่เลี้ยงด้วยหญ้า แล้วถ้าจะเป็นน้ำมันสกัดสิ่งที่ผมกิน 1 โอเมก้า 3 โอเมก้า 3 จะลดไตรกลีเซอไรด์ได้ ใครอยากได้ความรู้เพิ่มสูตรโอเมก้า 3 พิมพ์ว่าโอเมก้า 3 อีกสุดยอดน้ำมันที่หลายคนไม่รู้คือน้ำมันกุ้งคริล ถ้าใครอยากบำรุงสมองแบบคูณ 2 krill oil บำรุงสมองแล้วก็บำรุงผิวดีกว่าโอเมก้า 3 แต่โอเมก้า 3 จะบำรุงหลอดเลือดแล้วก็ลดไขมันได้ดีกว่าน้ำมันกุ้งคริล ดีคนละแบบกุ้งคริลจะบำรุงสมองกับผิวดีกว่า ส่วนตัวผมกินทั้งโอเมก้า 3 และ krill oil ตัวที่ 3สำหรับคนที่ข้ออักเสบเยอะปวดข้อต่อปวดเมื่อย น้ำมันเทียนดำสกัดเย็น หรือ Black Cumin Seed Extract อันนี้จะช่วยลดอักเสบทั่วร่างกาย ใครอยากได้ความรู้เรื่องน้ำมันกุ้ง พิมพ์ว่าน้ำมันกุ้งแล้วน้ำมันที่ดีที่ลดอักเสบต้านอักเสบที่เป็นอาหารเสริมเป็นสารสกัด 1 โอเมก้า 3 2 krill oil 3 น้ำมันเทียนดำสกัดเย็น 4 MCT 5 น้ำมันมะกอก แต่ผมแนะนำให้คุณไปกินมะกอกเลยจะดีกว่า มะกอกดำแล้วเราก็มากินกับข้าว มากินกับอาหารธรรมดาเลย สุดยอดอาหารลดไขมันเลวที่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก เป็นอาหารที่คนอายุ 80-90 เขากินกันทุกวัน นั่นก็คือถั่วเปลือกอ่อน ถ้าเราไขมันสูง เราต้องลดเมนูแป้ง และเมนูทอดและเมนูน้ำมันลงให้หมดเลยข้าวขาว เส้น ขนมจีน ขนมปังซาลาเปา น้ำหวานชานม เปลี่ยนเป็นกินถั่วเปลือกอ่อนแทนแป้งทำไมถั่วเปลือกอ่อนแทนแป้ง ถั่วเปลือกอ่อนมันคือแป้ง แต่มันเป็นแป้งที่ไขมันน้อยมาก และที่สำคัญโปรตีนกับกากใยสูงมาก กินให้เยอะแล้วคุณจะอายุยืน ถ้าเพื่อนๆสนใจสูตรถั่วที่ผมกินพิมพ์ว่าถั่วสุดยอดอาหารลดไขมันและชะลอวัย ผมจะกินถั่วเปลือกอ่อนมื้อละ 1 ขีดเป็นอย่างน้อย วันหนึ่งจะกินอย่างน้อย 2 ขีด ผมจะกินเป็นถั่ว 5 สี ถั่วเหลือง ถั่วขาว ถั่วเขียว แล้วก่อนมื้ออาหารก็จะกินเป็นเจ้าตัวไฟเบอร์ 7 ก่อนอาหาร ผักผลไม้นำไปก่อน เพื่อมันจะได้ลดดูดซึมไขมันเลว แล้วในมื้อนั้นมีผักมีถั่วเปลือกอ่อน แล้วกับข้าวผัดน้ำอันเนี้ยจะทำให้คุณอายุยืน ไขมันในเลือดดี คุณอยากได้สูตรความรู้เรื่องไฟเบอร์ 7 พิมพ์ว่าไฟเบอร์ 7